คือหุ้นของ NVIDIA ครับเมื่อคืนนี้เนี่ยราคาบวกขึ้นไปได้ถึง 4%แล้วก็ Market Cap ทะลุ 3.5 ล้านล้านเหรียญแล้วนะครับ อีกนิดเดียวครับจะขึ้นมาแซงหน้า Apple เป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกแล้ว เมื่อคืนนี้ NVIDIA ยังคงมีเสียงตอบรับนะครับ มีแรงซื้อมาอย่างแข็งแกร่งจากนักลงทุนครับ โดยเป็นการซื้อขึ้นนะครับก่อนที่จะประกาศผลประกอบการในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วครับ ราคาหุ้นของ NVIDIA ขึ้นมาทำ all time high นะครับ นักวิเคราะห์ก็ยังคงมีมุมมองที่เป็นบวกต่อหุ้นของ NVIDIA แล้วก็มีการปรับคำแนะนำนะครับ ยังคงเชื่อมั่นให้คำแนะนำซื้อ แม้ว่าราคาหุ้นของ NVIDIA จะขึ้นมาเยอะแล้ว ท่ามกลางนะครับความต้องการหรือว่า demand ของ ชิปเซ็ต AI ที่ยังคงมีอยู่ครับ ล่าสุดนักวิเคราะห์จาก Bank of America เพิ่งจะปรับเพิ่มเป้าหมายประมาณการของหุ้น NVIDIA นะครับเรตติ้งยังคง buy อยู่ แล้วก็ราคาเป้าหมายเนี่ยปัจจุบันนี้ราคาหุ้น NVIDIA ที่ประมาณ 145 เหรียญต่อหุ้นนะครับนักวิเคราะห์จาก Bank of America ครับเดิมเขาให้เป้า NVIDIA ไว้ที่ 165 ดอลลาร์ต่อหุ้นครับล่าสุดขยับขึ้นมาเป็น 190 ดอลลาร์แล้วนะครับ โดยแรงหนุนสำคัญเนี่ยจะมาจากธุรกิจ AI ครับ แล้วก็แรงซื้อจากกลุ่มพันธมิตรการสั่งซื้อสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft หรือบริษัทอื่นเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าสั่งชิปเซ็ตของ NVIDIA อย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็มีนักวิเคราะห์จาก Wedbush นะครับออกมาปรับเพิ่มครับเขาบอกว่าในอนาคตนะครับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับ AI จะปรับตัวขึ้นมาอีกเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว โดยคาดว่าจะมีเม็ดเงินกว่า1ล้านล้านเหรียญนะครับลงทุนในอุตสาหกรรม AI ในอนาคตครับ แล้วก็ราคาหุ้นของ NVIDIA นะครับแม้ว่าสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็เดือนที่แล้วจะปรับตัวขึ้นมาได้เดือนที่แล้วบวกขึ้นมาถึง 20%สัปดาห์ล่าสุดเนี่ยก็บวกขึ้นไปต่อนะครับนักวิเคราะห์ก็ยังคงมีความเชื่อมั่นครับโดยคุณเจนเซ่นหวงนะครับออกมาพูดถึง demand ความต้องการชิปเซ็ตของ AI ในรอบนี้เนี่ยยังคงบอกว่าความต้องการนะครับชิป AI เพื่อไปพัฒนาอุตสาหกรรม AI Data Center แล้วก็เทคโนโลยี Generative AI เนี่ยยังคงมีอยู่นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้นักลงทุนยังคงมีความเชื่อมั่นแล้วก็มีแรงซื้อจนผลักดันให้ราคาหุ้นของ NVIDIA ขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่เมื่อคืนนี้ครับพี่เจษ
ครับผมก็จะเห็นว่านักวิเคราะห์นะครับจากทั้งหมด เกือบ 80 รายเนี่ยนะครับ 67 รายก็เกือบทั้งหมดนะ ให้คำแนะนำเป็น buy สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้น่าจะเป็นการปรับเพิ่มประมาณการกำไรหลังจากที่งบของ TSMC เนี่ยประกาศออกมาเพราะฉะนั้นอาจจะได้เห็นการปรับเพิ่มประมาณการกำไรอีกเรียกได้ว่า wave นี้เป็น wave ของชิปเซ็ตแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์อย่างแท้จริงนะอย่างช่วงต้นรายการตอนที่คุณปั๊บเรียงลำดับหุ้นที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดในโลก 10 ตัวเนี่ยเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเอาไป 3 ตัวแล้วนะคุณปั๊บมี
ครับ
NVIDIA มี TSMC และยังมี Broadcom เนี่ยติดมาอันดับแบบ 8-90 ขึ้นมาแล้วเป็น 3 ตัวจาก 10 ตัวไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด Subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน